ยิ่งซักยิ่งหด เสื้อแม่ง <laughs> ตอนแรกซื้อมา ยาวขนาดนี้ นี่ยิ่งซักแม่งตอนนี้เหลือแค่นี้ดูเอวดิจะเป็นเอวลอยอยู่แล้ว สวัสดีครับผม
เจอกันแล้วนะครับวันนี้
เจออีกแล้ววันนี้
วันนี้เสี่ยโอ๊ตอะไรดี
แนะนำรถนะครับ
นี่
ท่านท่าน
อ่าน
Harley Davidson วัยรุ่นเมกา
โอ้โหตัวนี้ตัว สี่สิบแปด นะครับ
โอเรียกฮอตฮิตเหลือเกินวัยรุ่น วัยรุ่นเมกา
คันนี้ มันมีอะไรดีนะ
คันนี้เหรอโอ้โห เป็น รถที่แบบเอาง่ายๆมหาเศรษฐีรถมหาเศรษฐีเขาขี่กันคือ Harley
เยี่ย
เดิมแค่เครื่องโครงถังน้ำมัน
เฮีย
ที่เหลือแต่งหมด
ของเดิมแค่เครื่องถังน้ำมัน
ใช่
ที่เหลือของแต่งทั้งคัน
ใช่
โอ้โห
ทั้งคันที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่คุ้นตากับสาย Harley แต่มันของแต่งเยอะมาก
บอกกันเลยนะว่าคันนี้แต่งสี่แสนสี่
สี่แสนสี่
คันนี้แต่งสี่แสนสี่
เย็ดเป็ดรถออกใหม่
ว่าสูโหดแล้วนะ
รถออกใหม่ ตอนนั้นออกใหม่นะตอนไม่มีศูนย์ไทยนะตอนนั้นอ่ะ
อืม
แปดแสนกว่าบาท
แต่งสี่แสนสี่
แปดแสนกว่าบาทแต่งอีกสี่แสนสี่
เฮีย
บวกกันไปเองล้านสอง
คลิปที่แล้วกูว่าซูมึงโหดละมาเจอคันนี้อีก โอ้โหดูรอบๆก่อน
ชิชายานะป้ายทะเบียนตรงรุ่น
โอ้โห อือหือ
ความจริงเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้
อืมอืม
พอแล้ว
เออเนาะ
มันต้องเป็นพอแล้วแต่มันมี
เออสี่แปด เอ้ยทะเบียนสี่แปดนี่มันตรงรุ่นเลยนะ
ตรงรุ่นดีครับเนี่ยครับ สี่สิบแปด หรือ เอช ดี สี่สิบแปด
มา
ว้าของ
ตรงไหนก่อนตรงไหนก่อนตรงไหนก่อนโอ้โหเอ
เยอะเหลือเกินของแต่งมันเยอะเหลือเกินงานก็เย้อะด้วยงานก็เยอะด้วยช่วงนี้คิวงานเยอะถ่ายแบบถ่ายละคร
ย ยังรอยังรอ โอ้โห
ขายรถเอ้ยนัดไปดูรถรีวิวโอ้ยเยอะทำกับข้าวปิ้งหมู
เยอะ ไอสัตว์หมูไหม
ขายน้ำปั่นน้ำอ้อยแม่งขายทุกอย่างเลยนี้
ปิ้งหมูไหม
โอ้โหทุกอย่าง
เอาชื่อร้านหน่อยนะบอกชื่อร้านก่อน
บ้านมอไซค์นะครับ
ร้านบ้านมอไซค์ขาย
บ้านมอไซค์บิ๊กไบค์เฟสโอนะสายซิ่งนะครับ
bigbike นะครับ โอ้โห ติดต่อมาได้
โอเคติดต่อมาได้
ตีหนึ่งตีสองก็ยังไม่นอนเนาะ
ตีหนึ่งตีสองยังไม่นอนครับ
โอเคครับผม
ที่สาเหตุใส่แว่นดำเพราะว่าขอบตาดำมาก
หลังจากคลิปที่แล้วไปแม่งโคตรร้อนเลยคลิปนี้ก็ไม่ต่างจากเดิมนะ
ร้อนมากแล้วก็มาบ่อยนะขยันมาบ่อยนะ
อ่ะ เฮ้ย รีวิวรถรถมันโหดอ่ะ
อืมเอา
เอารถไม่โหดไม่มานะ
เร็ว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 จะรีบไปกินวันนี้มีนัดกินเบียร์กับเพื่อน
อ่ะเริ่มก่อนตรงไหนดี อ๋อ
มีนัดกินเบียร์กับเพื่อน
อย่ากลัวนะ
อืม
เอาเริ่มเริ่มเริ่ม
กินกินหมูปิ้งหมู
มามา
ของแต่งไปเลยนะ
ของแต่งจุดแรกเลยอ่ะ
จุดแรกเหรอ
ตรงนี้คืออะไร
ปอกแฮนด์ก่อน
โอ้ยปลอกแฮนด์เลยเหรอ
อ่าพอดีมือแต่รู้สึกว่ากูใหญ่กว่านี้แต่มันพอดีมือ
โอ้โห ปลอกแฮนด์มียี่ห้อ ปลอกแฮนด์ก็เปลี่ยน
ของ Harley ดิครับนี่
ไอ้โลโก้โอ้โห Harley
เอ้ยขี่ Harley จะให้ใส่ยี่ห้ออื่นเหรอ
โอ้โห
ไม่ได้อายเขาตายเลยไม่ได้ไม่ได้
เนี่ย ปลอกแฮนด์เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้ปลอกแฮนด์ไม่รู้ราคา
เอามาดูราคา
จำไม่ได้จำไม่ได้เรื่องเรื่องมันมันมันจำไม่ได้อ่ะอ่า
โอ้สัตว์
นี่มาดีกว่า พี เอ็ม
พี เอ็ม หน้าไหนวะเนี่ย
ปั๊มแต่ง พี เอ็ม
ไอ้เหี้ยนี่ไงปั๊มแต่ง พี เอ็ม เท่าไหร่ครับตัวนี้
อ่าเบรกหน้าหลัง พี เอ็ม
พี เอ็ม
จานไปอยู่ฝั่งนี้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 ดูดูอย่าไปดูฝั่งขวาฝั่งซ้าย
อ่า อ่าอ่า
เอียงรถไปตรงนี้รถล้มขาตั้งมันชอบอย่างนี้ป่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
จานพี
โอ้
เอ็ม
เหี้ยจาน พี เอ็ม
ปั๊มเบรก พี เอ็ม
อืม พี เอ็ม โอ้โห
แล้วก็เบรกบนก็
เพื่อน
พี เอ็ม เหมือนกันไม่ต้องไปก็ได้อยู่นี่เหมือนกัน
อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็ปั๊มหลังก็ พี เอ็ม
อ่าโอ้โหเหี้ยเริ่มเลยน่ะพี
พีเอ็มทั้งคัน
เอ็ม เท่าไหร่มูลค่าตัวนี้ พี เอ็ม
ทั้งหมดห้าหมื่นหก
ปั๊มหน้าหลัง
ไม่แพงห้าหมื่นหก
พี เอ็ม ตัวนี้นะครับไม่แพงเนาะ
ชุดนี้ห้าหมื่นหก
ห้าหมื่นหกไอ้สัตว์ไม่แพง
อันนี้ราคาคร่าวๆนะคร่าวๆ
คันนี้ได้แกนฟิโน่คันนึงนะ
ปั๊มอันนี้แค่แค่ชุดเบรกอะคือห้าหมื่นหก
ครับผม ตรงไหนต่อไหนต่อ
ล้อล้อ
ล้อแม็กนะ
อาร์ เอส ดี
โอ้โหเชี่ย
ล้อแม็กอาร์ เอส ดี แจ่มไหม
นี่แม็กแต่งใช่ป่ะ
แม็กแต่งอุ้ยของเดิมมันจริงๆแล้วอ่ามันจะเป็นซี่ลวดแต่ถ้าเป็นรถปี
อ๋อ
สองพันสิบเก้า อ่าสองพันสิบแปดไอ้หลังๆมาเนี่ยที่ผลิตในบ้านเราเนี่ยจะเป็นซี่ล้อแม็กแต่มันไม่แม็กแต่งนี้อันนี้เป็นแม็ก
อือหือ
อาร์ เอส ดี
แม็กไอดีเท่าไหร่ครับมูลค่า
เฮ้ยไม่พูดผิด อาร์ เอส ดี ไม่พูดถูกเลยดีกว่า
อ่า ถูกแล้วดิยังมุกวะเนี่ย
โอ้ หนึ่งแสนสี่
เฮีย แม็กแสนสี่
แม็กแสนสี่
เฮีย
ทำไว้เลยดูดูมันมีซอกร่องเห็นไหม
โคตรโหด
เวลาล้างรถนะบอกเลยเอา cotton bud ปั่นที่ร้านเนี่ยหมด cotton bud ไปซองหนึ่ง
อ๋อ อ๋อรู้แล้วเขาตะบัด
ใช่ cotton bud ล้วงอย่างนั้นเลยใช่หมด
ปั่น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 
cotton bud ไปซองเวลาล้างอ่ะ
เฮียแม็กแสนสี่
ใช่แม็กแสนสี่
เฮียอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก
ไม้แตงเรือนไม้แตงดู
เงินไม้แต่ง
ย้ายเรือนไม้อยู่ข้างล่างนี้ของโจ๊กเกอร์
โอ้โหแม่เอ้ย โอ้โห
เรือนไม้โจ๊กเกอร์
จ็อกเกอร์เหรอเฮ้ยจ็อกเกอร์เท่าไหร่ตัวนี้
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เจ็ดพันห้า
โอ้อยู่ข้างๆนะครับโอ้โหแม่งเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ
ไม่แพงเท่าไหร่เจ็ดพันห้า
เฟี้ยวอ่ะแม็กไอ้มันเจ็ดพันห้า
อืม ท่อแวนแอนไฮ
อือหือ
ท่อท่อท่อนี่นี่นี่กล้องตามเลยนี่เลยนี่
อ๋อ อี โอ้โหเหี้ย
สองหมื่นแปด
ตัวนี้นะ
เบาๆท่ออย่างเดียวนะไม่มีอะไรอย่างอื่นนะท่ออย่างเดียวแล้วก็กล่อง
ตัวนี้นะ โอ้โห ไอ้สัส กล้องไหนกล้องไหน
กล่องนี่คือมันอยู่ข้างในกล่องอยู่ข้างในจำเป็นต้องใส่มันถึงจะแรงถึงจะบิดติดมือ
ข้างในข้างใน โอ้ตัวนี้ เฮ้ยที่กล้องด้วยเหรอ
มีกล่องด้วย
เฮียนี่
Harley ก็ซิ่งได้นะครับ
นี่เครื่องพันสองป่ะ
ใช่ใส่กล่องอีก
ใส่กล่องอีก
ใช่
เยี่ย
โดนกล่องไปอีกหมื่นแปด
กล่องหมื่นแปด
ใช่
มา
กองกอง
กล่องโอ้โหตัวนี้โอ้ตัวนี้บัลเริ่มเทิมเนี่ย
มันเป็นยี่ห้อเดียวกับล้อเห็นไหม อาร์เอส
ไอดี
ดี มันเป็นชุดแต่ง อาร์ เอส ดี ทั้งคัน
เฮ้ยยี่ห้อนี้ขึ้นชื่อถ้า Harley เอส ดี นี่คือ
มันต้องสุด สองหมื่นสอง
เอาบัลเริ่มดูมือดิ
นี่นี่นี่สองหมื่นสอง
โอ้ สองหมื่นสอง
แตงโมปักแตงโมปักแตงโมใช่
เนี่ยนะ ล่ะ
อันเนี้ยชุดเนี้ยสองหมื่นสอง
โมฮับป้าแล้ว
บอกอันมา
ไอ้อ่า
นั่งดีนั่งดีมีสปริง
มีสปริงโอ้ย
มีสปริง
เฮ้ยบอร์ดมัน
ลองก้นนี่พอดีนะ
เหมือนแบงแฮมนะเหมือนแบงแฮมนะนั่งนั่งนั่งโอ้โหโอ้โหอ่ะเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ
นั่งนั่ง นะ ลองก้นนะโอเค
บอกเท่าไหร่บอกเท่าไหร่มาเลย
สองหมื่นแปด
ฮะ
สองหมื่นแปด
โอ้โห
เนี่ยเบาะเนี้ย
โอ้
เป็นเบาะหนัง
เว็บมือสองคันเลยนะ
ไม่รู้อะมือหนึ่งมือสองแต่นี่มันสองหมื่นแปด
โอ้ มามามา โหดชิบหาย
อืมลองดูหมื่นแปดแฮนด์
อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก แฮนด์โอ้นี่แฮนด์นี่
อาร์ เอ็น ดี
แฮนด์งานดี
ชุดแฮนด์อย่างเดียว
เนี่ยนะ
อืมหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ไม่รวมตุ๊กตานะ
ห้าร้อยไม่รวมตู้ตาแฮนด์อย่างเดียวเนี่ย
โอ้ มีรูมีรูแม็กมีรูแม็ก
อืมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
อ๋อต้องมีรูนะ โอ้โหเฮ้ยแฮนด์นี่เหมือนกับแบบพวกค้างคาวป่ะมีทรงมีชื่อทรงป่ะ
อ๋อใช่
เท่ว่ะเท่ว่ะ ดูดิ
แฮนด์มันนะนะ
เออองศานั่งมันไม่เมื่อยนะ
อ่า
แฮนเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
โอ้ยหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งห้าร้อย
อืม
อะไรอีกอะไรอีก
ไฟหน้า อาร์แอนด์
ไปโอ้ยตัวนี้
ดีไฟหน้าแต่งไฟหน้าต้องแต่ง
โอ้เม็ดเพียบเลยนะ
ไฟหน้าแต่ง
กี่ตัวเนี่ย
เหมือนดราก้อนบอลอะ
เออมันใคร
สองหมื่นหนึ่ง
อันเนี้ยนะ
สองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่ง
ใช่
โอ้โห
อืม
แม่เอ้ยไอ้มันจริง
อืม
บอกก่อนนะเครื่องนี้ของเดิมไม่แข่งน้ำมันกับเครื่องนะ
ใช่
ที่เหลือของแต่งหมดเลย
อกไก่อกไก่
โอ้กโอ้นี่เล็กๆนะ
นี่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 ฮาเล่เนี่ยเห็นไหมเล็กเล็กเล็ก
เล็กๆโอ้ Harley โลโก้ Harley โลโก้ Harley อ่าอ่าอ่า
นี่ ห้าพันห้า
โอ้ห้าพันห้า ห้าพันห้า
ใช่ ใช่พันห้า
โอ้ย
มือเบรกแต่ง
มือเบรก โอ้โหเอาอะไรดิ
นี่
โอ้ โหนิ่มอ่ะนิ่มอ่ะ
นี่มือเบรก
เออนิ่มอ่ะ นิ่มอ่ะ
มือเบรกอย่างเดียวนะ
อ่าเท่าไหร่เนี่ย
แปดพัน
แปดพัน
ใช่
คัดป่ะคัดอ่ะ
มือเบรกแปดพัน
อืม
ฝาน้ำมัน
โอ้โหนี่มีราคารู้เลยตัวเนี้ยไอดีอีกแล้วไอดีอีกแล้วไอดีอีกแล้ว
อ่ารู้แล้ว สองพันแปด
สองพันแปด
ใช่
เล็กนิดเดียวเองนะสองพันแปด
บางโคนหน้าที่ไม่น่าจะแพงบางโคนหน้า
โอ้โหตัวเนี้ย
บางโคนหน้าเนี่ย
เล็กนิดเดียวเนี่ย
นำเข้าจากอเมริกา
โอ้โหนี่ของโอ้ของนำเข้าด้วย
หมื่นสอง
นี่หมื่นสองเพื่อนโอ้โหขอจับไปดิ
ใช่ หมื่นสอง ใช่
โอ้ยมันเนียนนะ
ใช่
มันตุดสามสิบแปดเลยนะ
โอ้ย
โอ้ยคุณเอาของขึ้น
มึกมึก
อะไรอีก
อืม โชกโชกหลังโชกหลังโชกหลังหมื่นหก
เย้ยโหดชิบหายเลยวะ ชกหลังตัวนี้นะ
อืม
อ่านว่าเนี่ย
โชกหลังไม่แพงนะ
อ่าพวกนี้เนี่ย
หมื่นหก
ตัวนี้นะครับ หมื่นหก
Progressive
progressive
อืม
โอ้โห professional เหรอโอ้โหหมื่นหก
หมื่นหกหมื่นหก ฝาเครื่องแต่งนะเว้ยเห็นยังเห็นฝาเครื่องแต่งยังนี่นี่นี่มีฝาเครื่องแต่งเฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นนั่นดูฝั่งนู้น
ซ้ายขวาเนี่ย อ่าโอ้ยนี่โอเค โอ้หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนไปหมุนมานะ
งงกันไปหน่อยนะ
ของแต่งเยอะชิบหายนี่ของแต่งเหรอ
ใช่
ชุดเนี่ยนะ
หมื่นสอง
ชุดเนี่ยนะ
ไหน
ชุดไหนอ๋อนี่เหรอแค่นี้ฝาเครื่อง
พูดเรื่องอะไรเนี่ย สี่พันห้านี่
ฝาเครื่องโอ้ตัวนี้โอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
คู่นี้ เนี่ยไอ้นี่แค่นี้เห็นไหมที่มันซ้อเป็นสีเงินเนี่ยมีแค่นี้หนึ่งสองสามสี่ขั้นเนี้ย
อ๋อนี่นี่นี่ ไอ้โลโก้ Harley นะ
คู่เนี้ยใช่สี่พันห้า
โอ้เนี่ยเนี่ยนี่ของแต่งเหมือนกัน
ใช่
โอ้โหแค่นี้ก็เอาเนาะ
โอ้ของแต่งสุดผมบอกเลยเนี่ยตุ๊กตาแฮนตุ๊กตาแฮน
โอ้โอ้ตัวแฮนไปไปมาเนี่ย
นี่ตุ๊กตาแฮนรู้อยู่นะตุ๊กตาแฮน
อ่าตัวแฮนตัวนี้นะ
อ่ารู้กันอยู่
อือหือ
ให้ดาวเท่าไหร่
มือหนึ่งอ่ะ
ไม่ถึงสี่พัน
เฮ้ยจริงเหรอ เฮียสี่พันน่ะ
ใช่
โอ้งานดีนะ
ไอปิดปิดเครื่องก็ นี่
นี่เครื่องตัวไหนอ่า
ซ้ายขวามันจะเป็นเลขหนึ่ง
อ่า
ใช่ซ้ายขวาสามพัน
เนี่ยนะ
ใช่
มันคือที่หนึ่งอะเนาะ
ใช่ที่หนึ่งที่หนึ่งเมืองไทยคือ Harley วิสันวัยรุ่นอเมริกาจิโกเข้าใจ
Harley Davidson Harley Davidson โอ้โห โอ้โห
สายพวกสายหัวทงหัวเทียนอย่างเงี้ยพันห้า
แถวเทียนแดงๆเนี่ย
อืมไม่แพงอันนี้
อันนี้ก็แต่ง
แต่ง
นี่ไม่เดิมด้วย
ย้ายคอยแล้วย้ายคอย
โอ้โห
ย้ายคอยหัวเทียนมาพันห้า
หล่อชิบหาย
ไอของที่มันน่าจะแพงแต่นี่นี่ไอที่นี่แพง
อะไรอะไร
ไฟไฟหลังไฟท้าย เนี่ยไฟท้ายมัน
แค่นี้
แปดพันห้าชิ้นนี้
แปดพันห้า
ใช่ชิ้นนี้ก็หมื่นแปดพันห้า
โอ้โห
อืม
กล้องไม่เห็นนะเปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ด้วย
อ่าได้ได้เดี๋ยวแป๊บ
โอ้โหตัวนี้
จีจ๊ะน่ะ
โอ้โหแต่ละคันโอ้โหไฟเลี้ยวปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะ
เห็นไหม
ไม่ติดอ่ะต้องเบรก
ไม่ใช่มันต้องสตาร์ทเปล่า
ต้องสตาร์ท
สตาร์ทอีกเสียงดังอีก
ของเสียงดังเอาไปอะไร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 แปดพันห้าแล้วตัวนี้นะ
อืมแปดพันห้า
อะไรครับผม
ยกถังย้ายคอย
ยกถังอ๋อถังมันเชิดขึ้นเนี่ยเชิดเชิดขึ้น
รู้จักไหมจริงๆใต้ถังมัน
อ่าอ่า
แล้วก็ย้ายคอยไป
นี่เชิดขึ้นนะ
อ่าทั้งหมดคือเจ็ดพันค่าใช้จ่ายไป
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
อืม
ยกถังย้ายคอย
โอ้โหหล่อจริงๆคนนี้
ที่ยึด
แน่นปัก
แล้วก็มาถึงนี่ที่ยึดป้ายทะเบียน
อ่าโอ้
ที่ติดด้านข้างนี้มันพับได้
อ่าอ่าอ่ากลางกลางด้วยกลางหน่อย
กางออกมาอย่างนี้
นี่นี่
อ่าแล้วเราสามารถพับได้
นี่ อ้าวโหแล้วรอ
ตัวนี้หกพัน
หกขานะ
ขามันอย่างเดียวใช่หกพันใช่
ขานะ หกพัน บวกออเดอร์
พันหกพันพับเท้าเนี่ยเห็นไหม
อ่าอ่า
ของ ไอ ดี หมดเลย
อ๋อนี่ไอดีหมดเลย
ใช่
โอ้แบรนด์นี้เขา อ๋อหลังด้วยนะครับ
ใช่
นี่นะ
หมื่นสอง
หลังด้วย เซ็ตเนี่ยนะหมื่นสอง
ใช่หมื่นสอง
โอ้โห
อืมทุกอย่างนำเข้าจากอเมริกาหมด
ของแต่งทุกชิ้นนะนะ
ใช่
เอ้าของมันไม่ใช่ของเราอ่ะ
ไม่มีบ้านเราไม่มีไม่มีต้องมาอเมริกาเท่านั้น
อเมริกาเลย โอ้ยเดี๋ยวค่อมค่อมดูดิค่อมดูดิค่อมดูดิ
กฎของการขี่ Harley นะบอกเลย
เออ มองกันดิยังไง
ถ้า ใครคือผู้บัญญัติกฎจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่มันถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อ
อืม
นักแข่งคุณจะ work
อ๋อ
เพราะว่าเวลาลงรถเนี่ยควรจะต้องพับเท้าเก็บก่อนแล้วค่อยลง
อ่า
หรือเข็นรถทุกครั้งต้องพับเท้าพักเท้าถ้าไม่งั้นมันกางออกมาเห็นไหม
อ่าทดสอบหน่อย
นะเนี่ยมันจะโดนหน้าแข้งแล้วมันคม
อ๋อ
Harley ห้ามใส่รองเท้าแตะขี่
อ๋อมันคม
และจริงๆแล้วอ่ะห้ามใส่รองเท้าแตะขี่ไม่พอห้ามใส่กางเกงขาสั้นด้วยเพราะมันร้อน
โอ้โห
ดูดิ
ใช่ใช่
เนี่ยท่อกับข้างน่องเลย
จะชนกองนั่นน่ะ
แต่นี่ขี่ขี่มาไม่ไกลไง
อืมมารีวิวเฉยรีวิวเฉย
แล้วเลยแล้วเลยแบกขาอย่างนี้
อือหือ
มารีวิวให้ดูเฉย
โอ้โหคันนี้
ประมาณนี้แต่ถ้าจริงๆจังๆใส่รองเท้าผ้าใบแล้วเกงยีนขี่จะดีกว่าแล้วปลอดภัยด้วย
หล่อด้วยหล่อด้วย
Okay.
แน่นอนดูสสวิตแต่งอะไรเงี้ยมันมันมีหลายอีกหลายจุดที่ยังไม่ได้เอ่ยถึงมัน
จุกจุกจิกจิกเนาะ
จุกจิกเยอะแต่ดูอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ใช่สายฮาร์เลย์เนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามันเฮ้ยรถเดิมๆมันจะไม่มีปั๊ม
ก็คือคันนี้ อ่าอ่า ไม่รู้ โอ้โห
Brembo มันจะไม่มีสายถักมันจะไม่มีอย่างนั้นแต่นี่คือสายเขา
เป็น ไอดีเป็น พี เอ็ม ของเขา
ใช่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  ล้อนี่สะใจมาก
อืม เออล้อเป็นแสนนะ
แสนสี่
เหี้ยแม็กเห็นเนี่ย
ล้ออย่างเดียว ไม่รวมยางนะ
อ๋อไม่รวมยางเหรอ
ยางยางยางมีมันอีกราคาหนึ่งแต่นี่คือแค่ล้อแม็ก
โอ้โห
ทำไม
แม่เอ้ยเอาเอาสตาร์ทสตาร์ทดูดิ
ตายอีกแล้วอ่ะ
เอา เอาเอาให้เอาให้คนที่ดูเขาชื่นชมเสียงหน่อยท่อเท่าไหร่นะเมื่อกี้
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดฟังสองหมื่นแปดหน่อย ท่อนี้หล่อนะ โอ้โห หมดหน่อย หมดหน่อยหมดหน่อย โอ้ โอ้ โหเหมือนฟ้าแลบเลยพอกัน โอ้โหเหี้ยเสียงอย่างกับฟ้าแลบฟ้าผ่า
ไง
เหี้ยโดยรวมไม่คนหล่ออ่ะ
ฟ้าผ่าเลย
แค่คอมก็หล่อนะ
โอ้
โอ้ยดอกกิ๊บๆเลยคันนี้
ย เอาง่ายๆขี่ Harley นะ ไม่ต้องมีเงินสักบาทเลย
อืม
ก็หรอ เนี่ยวันนี้ไม่ต้องพกเงินมา
วันนี้มีเงินจ้ะ
ไม่มีเงิน
โอ้น้ำมันหมดเข็นนะ
น้ำมันหมดนี่สามารถติดได้นะ
เอาเหรอ
ไปเล่นไปจริงๆเอ้า
เฮ้ย
เจอปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเอาขี่
แปะ แปะไว้ได้
Harley ไปเอ้า
เข้าไปเติม
พี่ครับ พอดีน้ำมันหมดผมลืมกระเป๋าตังค์มาติดติดเงินปั๊มน้ำมันได้นะน้ำมันหลอดติดแล้วเคยติดมาแล้ว
เอาเคยมาแล้ว
เคยมาแล้ว เออ
เดี๋ยวกลับมาจ่ายนะ
ใช่
โอ้โหไม่ธรรมดาเว้ย
กลับมาจ่ายครั้งแรกครั้งสองเขาให้เติมเต็มถังแล้วไม่มาเลย
<laughs> โอเคเบ็ดเสร็จคันนี้คือ Harley Davidson
ครับ
ปีอะไรครับตัวนี้
สองพันสิบสอง
สองสิบสอง
เหมือนกันหมด
ของแต่งสี่แสนสี่นะครับ
ไม่ต้องเหยียบไป ของแต่งนี่ กล้าพูดเลยลองลองไปหาได้เลยว่า
อืมอืม
สี่สิบแปด แค่ ดี สี่แปด ไม่มีคันไหนที่ แต่งขนาดนี้
โอ้โหแต่งสี่แสนสี่ ของเดิมแค่เครื่องถังน้ำมันนะครับ
ใช่ สี่แสนสี่
โอเค
จบเลย
โอเคครับผม ปิดคลิปแค่นี้เนาะ
โอเค
ไว้เดี๋ยว
ไว้ว่ากัน
มีรถสวยๆมารีวิวอีก
ใช่ใช่ใช่
ใครสนใจรถ bigbike ก็
วันนี้ก็มีแค่นี้แหละเพราะว่าคอแห้งแล้วเราอยากกินเบียร์ด้วย
โอเค
นะ
สนใจ bigbike ก็ติดต่อที่
โอน่าสายซิ่ง
โอนาเซซิ่ง เฟซบุ๊กแล้วก็
บ้านมอไซค์ก็ได้อะไรก็ได้เบอร์ศูนย์แปดแปด ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดหกเจ็ดศูนย์
โอเคมีหมดนะครับ
ใช่
รอรอรอเอาบ๊ายบายกล้องหน่อย
โอเครอบหน้าไม่เจอกันแล้วนะ
โอ้ยเจอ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 
นานๆแล้วนะ ร้อนร้อน
<laughs>